ในค่ำคืนที่สมควรจะเป็นคืนแห่งความสุขที่สุดในชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งทว่าแสงไฟในห้องสวีทสุดหรูของโรงแรมห้าดาวกลางกรุงเทพกลับไม่อาจกลบความเยือกเย็นในหัวใจของเธอได้ เสียงฝนตกพรำๆข้างนอกหน้าต่างเป็นเพียงเสียงเดียวที่กลบความเงียบงันในห้องที่ควรจะเต็มไปด้วยยอเสียงหัวเราะและความรักชลธิชาสาวงามผู้เพียบพร้อมเธอเป็นเจ้าสาวที่ผู้คนอิจฉาด้วยความงามราวนางในวรรณคดีและเจ้าบ่าวของเธอคือคิรินนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงทายาทเพียงคนเดียวของมหาเศรษฐีวงการอสังหาริมทรัพย์ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่าห้าปีทุกอย่างเหมือนจะสมบูรณ์แบบจนกระทั่งคืนนี้ หลังจากงานแต่งงานอันแสนอลังการผ่านไปอย่างราบรื่นแขกเหรื่อทยอยกลับชลธิชายืนอยู่หน้ากระจกในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์สะท้อนภาพหญิงสาวที่กำลังจะเป็นแม่ความสุขในหัวใจเธอเต็มเปี่ยมเพราะเธอมีทั้งความรักครอบครัวและลูกน้อยที่กำลังเติบโตในครรภ์ทว่าแล้วทุกอย่างก็พังทลายเพียงเพราะข้อความเดียวบนโทรศัพท์ของคิริน เธอไม่ได้ตั้งใจจะดูแต่เมื่อเขาอาบน้ำนานเกินไปและเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นไม่หยุดชลธิชาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยความกังวลแต่สิ่งที่เธอเห็นคือภาพของคิรินกับหญิงสาวอีกคนในห้องโรงแรมแห่งหนึ่ง ภาพนั้นไม่ใช่แค่ความใกล้ชิดแต่มันคือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเกินกว่าคำว่าเพื่อน ข้อความจากหญิงสาวคนนั้นขึ้นว่า ขอบคุณสำหรับเมื่อคืนค่ะที่รักหวังว่าคืนแต่งงานของคุณจะไม่น่าเบื่อเกินไปนะขยิบตา หัวใจของชลธิชาแทบหยุดเต้นทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเงียบงันมือของเธอสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวเธอไม่อาจเชื่อได้ว่าผู้ชายที่เธอรักและทุ่มเทให้ทั้งชีวิตจะกล้าทำลายทุกอย่างในคืนที่เธอควรจะมีความสุขที่สุด เมื่อคิรินออกมาจากห้องน้ำเขาก็พบว่าเธอยืนอยู่นิ่งๆพร้อมกับโทรศัพท์ในมือแววตาเธอเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แววตาของผู้หญิงที่หลงรักเขาอีกต่อไปแต่มันคือสายตาของผู้หญิงที่ถูกทรยศและเจ็บปวดเกินกว่าจะให้อภัย คุณนัดเธอมาที่นี่เหรอหรือว่าส่งเธอกลับไปก่อนฉันจะขึ้นมาน้ำเสียงของชลธิชาเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด คิรินชะงักเขาเงียบไปเพียงอึดใจก่อนจะเอ่ยว่าผมขอโทษมันไม่มีความหมายอะไรเลยแค่ผมพลาดไป คำว่าพลาดของเขาเป็นเหมือนมีดกรีดหลีกลงในหัวใจของเธอชลธิชาไม่ได้พูดอะไรเธอเดินไปหยิบกระเป๋าเล็กๆที่เตรียมไว้สำหรับการเดินทางฮันนีมูนก่อนจะหันกลับมาและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันไม่ได้แต่งงานเพื่อมานั่งทนอยู่กับความทรยศฉันมีลูกและฉันจะไม่ให้เขาเติบโตในครอบครัวที่มีแต่คำโกหก แล้วเธอก็เดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่นิดเดียวข้างหลังเธอคือความวุ่นวายและการทรยศข้างหน้าอาจจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เธอก็เลือกแล้ว เธอหายตัวไปจากสังคมชั้นสูงและไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้อีกเลย เวลาผ่านไปสามปี ในคาเฟ่เล็กๆริมทะเลในจังหวัดระยองเด็กชายตัวน้อยวัยสองขวบกำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าร้านเสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณหญิงสาวเจ้าของร้านยืนยิ้มอยู่หลังเคาน์เตอร์เธอดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยผมยาวสลวยถูกรวบเป็นมวยเรียบง่ายใบหน้าที่เคยแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางหรูหราบัดนี้เปลือยเปล่าแต่เปี่ยมด้วยความสุข แต่แล้วเสียงกระดิ่งหน้าร้านก็ดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของชายคนหนึ่งคนที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก เขาเดินเข้ามาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและหัวใจที่สั่นไหว คิริน ชลธิชาหยุดนิ่งอยู่เพียงครู่เดียวก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างสงบว่า คุณมาที่นี่ทำไม น้ำเสียงของชลธิชาเรียบเย็นแต่ในแววตากลับปิดบังความตื่นตระหนกไว้ไม่มิด คิรินยืนนิ่งราวกับกำลังหาคำตอบให้ตัวเองก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว ผม ผมตามหาคุณมาสามปี เธอหัวเราะเบาๆในลำคอเย็นชาและห่างเหิน ฉันไม่ได้หลบคุณหรอกนะฉันแค่ไม่อยากอยู่ในโลกที่มีคุณ เขายืนนิ่งดวงตาเขามองไปยังเด็กชายตัวน้อยที่กำลังหัวเราะและวิ่งเล่นอยู่กับลูกค้าคนหนึ่งด้านนอกลูกน้อยคนนั้นคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาชลธิชาเห็นแววตานั้นและรีบพูดขึ้นอย่าคิดจะเข้ามาในชีวิตเขาเพียงเพราะความรู้สึกผิดของคุณ ไม่ใช่เพราะความรู้สึกผิดคิรินเงยหน้าขึ้นสบตาเธอแต่เพราะผมรักเขาผมรักคุณและผมไม่เคยหยุดคิดถึงครอบครัวของเราเลย เธอหัวเราะอีกครั้งคราวนี้น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาครอบครัวเหรอคุณรู้ไหมว่าฉันท้องกี่เดือนในวันนั้นห้าเดือนห้าเดือนที่ฉันอุ้มท้องลูกของเราแล้วคุณไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นในคืนแต่งงานของเรา คิรินหลุบตาต่ำเขาไม่พูดอะไรหัวใจเหมือนถูกบีบจนแน่นเจ็บที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ฉันผ่านความกลัวความเหงาและความสิ้นหวังมาด้วยตัวคนเดียวฉันคลอดลูกในโรงพยาบาลเล็กๆที่ไม่มีแม้แต่คนเฝ้าแล้วคุณเพิ่งจะโผล่มาเพราะเพิ่งรู้สึกผิดหรือไงเสียงของเธอสั่นแต่มันเต็มไปด้วยพลังของคนที่เคยล้มแล้วลุกขึ้นมาอย่างสง่างาม ผมรู้ว่าผมไม่ควรขออะไรเลยเขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละนิดแต่ขอผมได้ไหมแค่ได้อยู่ใกล้ได้ดูเขาเติบโตได้เป็นพ่อของเขา ชลธิชายืนนิ่งความรู้สึกมากมายประดังเข้ามาทั้งความโกรธความเจ็บและความอ่อนล้าที่สะสมมาตลอดสามปีเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไปเธอไม่ได้อ่อนแอเหมือนวันนั้น ลูกของฉันไม่ต้องการพ่อที่เห็นแก่ตัวและทำลายความไว้ใจในวันที่มันควรจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเธอเอ่ยช้าๆแต่ถ้าคุณอยากรู้จักเขาคุณต้องเริ่มจากศูนย์และคุณจะไม่มีวันได้ใช้เงินซื้อทางลัดเข้ามาในชีวิตเราอีก คิรินพยักหน้าน้ำตาเริ่มไหลหลงอามโดยไม่รู้ตัวเขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเสียงลูกหัวเราะแบบนี้ไม่เคยคิดว่าการเห็นลูกชายเล่นอยู่ตรงหน้าจะทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาชื่ออะไรเขาถามเสียงเบา ไทม์ผู้ไทม์เธอตอบ ชื่อสวยมากเหมือนคุณเลย เขาไม่ได้เป็นของฉันคนเดียวเขาเป็นของตัวเขาเอง เสียงฝนที่เริ่มโปรยปรายอีกครั้งเหมือนเป็นบทบรรเลงของช่วงเวลาที่เงียบงันระหว่างสองคนชลธิชาเดินไปยังหน้าร้านเปิดประตูแล้วเรียกลูกชาย ทามมาหาแม่หน่อยลูก เด็กชายวิ่งเข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสาก่อนจะชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นชายแปลกหน้าที่ยืนอยู่ข้างแม่ ทามนี่คุณลุงคิรินเขาเป็นชลธิชาหยุดชั่วขณะราวกับกำลังต่อสู้กับความรู้สึกในใจ คิรินทรุดตัวลงนั่งในระดับเดียวกับเด็กชายยิ้มให้อย่างอ่อนโยนสวัสดีครับทามผมชื่อคิรินยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ทามมองชายตรงหน้าด้วยดวงตาอยากรู้อยากเห็นก่อนจะยิ้มตอบและพูดเบาๆลุงชื่อแปลกจัง เสียงหัวเราะหลุดออกจากปากทั้งสองคนอย่างไม่ตั้งใจชลธิชามองภาพตรงหน้าหัวใจเธอสั่นไหวแต่ไม่ใช่เพราะรักหรือความหวั่นไหวในอดีตมันคือความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อเธอได้เห็นลูกชายของเธอยิ้มกับโลกกว้าง คุณยังอยากพิสูจน์ตัวเองอยู่ไหม เธอถามโดยไม่มองหน้าเขา คิรินพยักหน้ายิ่งกว่าสิ่งใดในชีวิต เธอหันกลับมาสบตาเขางั้นก็เริ่มจากพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงที่ท่าเรือฉันมีของต้องส่งคุณจะเป็นเด็กส่งของให้ฉันสักวันได้ไหม เขายิ้มออกมาในที่สุดได้ครับเด็กส่งของที่เต็มใจเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อได้อยู่ใกล้ลูกชายของเขา ทามยิ้มกว้างไม่เข้าใจอะไรมากนักแต่รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นจากทั้งแม่และชายแปลกหน้าคนนั้น และเมื่อฝนหยุดตกแดดอ่อนๆยามเย็นก็เริ่มส่องลอดผ่านเมฆหนาราวกับสัญญาณว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป วันรุ่งขึ้นท้องฟ้าเหนือทะเลระยองยังคงปกคลุมด้วยเมฆบางๆแสงแดดยามเช้าทอประกายสีทองอ่อนพาดผ่านผิวน้ำคิรินยืนอยู่ที่ท่าเรือตรงเวลาเขาสวมเสื้อยืดธรรมดากางเกงยีนซีดและรองเท้าผ้าใบคู่เก่าเสื้อผ้าทั้งหมดที่เขาซื้อมาจากตลาดเมื่อคืนด้วยตัวเองไม่มีเครื่องประดับไม่มีนาฬิกาหรูไม่มีเงาของมหาเศรษฐีที่เคยครอบครองตึกระฟ้าในเมืองใหญ่ เขามองไปรอบๆสูดอากาศที่เต็มไปด้วยกลิ่นเกลือและเสียงคลื่นเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าความเงียบที่แท้จริงเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้ยืนอยู่ที่นี่ ชลธิชาเดินมาพร้อมกล่องสินค้าขนาดกลางสองกล่องในมือและกระเป๋าผ้าใบหนึ่งพาดบ่า มาแล้วเหรอเธอเอ่ยพลางส่งกล่องให้โดยไม่สบตาของพวกนี้ต้องไปส่งที่ร้านกาแฟปลายสะพานเจ้าของชื่อพี่เอเดินตรงไปเรื่อยๆไม่เกินสิบนาทีจะมีเรือจอดรออยู่พอดี คิรินรับกล่องมาไว้ในมือเขาพยักหน้าเงียบๆแล้วออกเดินตามทางที่เธอบอกไม่มีคำบ่นไม่มีคำถามทั้งที่ตลอดชีวิตเขาไม่เคยต้องยกของด้วยตัวเองแม้แต่ชิ้นเดียว แสงแดดเริ่มแรงขึ้นเหงื่อซึมตามหน้าผากเขาเดินผ่านผู้คนที่มองเขาด้วยความสงสัยบางคนจำได้ว่าเคยเห็นเขาในหน้าหนังสือพิมพ์บางคนเพียงคิดว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่หลงทางแต่สำหรับคิรินเขารู้ดีว่าเส้นทางนี้คือการเริ่มต้นที่แท้จริง เมื่อมาถึงร้านปลายสะพานหญิงวัยกลางคนหน้าตาใจดีต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มกล่องของชนใช่ไหมจะขอบใจมากนะนี่นี่ร้อนใช่ไหมเอาน้ำเย็นๆไปดื่มก่อนสิ คิรินยิ้มรับน้ำจากพี่เอแล้วโค้งขอบคุณเล็กน้อย ไม่เคยเห็นหน้าเลยเป็นเด็กใหม่ของชนเหรอ ครับเพิ่งเริ่มงานวันแรก พี่เอหัวเราะเบาๆฮั่นแน่เอาใจช่วยนะชนเป็นคนขี้ระวังมากถ้าไม่ไว้ใจจริงๆจะไม่ให้ใครอยู่ใกล้ลูกชายเธอหรอก คิรินยิ้มบางๆหัวใจเขาอุ่นขึ้นเล็กน้อยกับคำพูดนั้นเขายกมือไหว้ลาแล้วเดินกลับไปยังร้านคาเฟ่ของชลธิชา เมื่อกลับมาถึงเขาเห็นไทม์นั่งระบายสีอยู่บนโต๊ะไม้ตัวเล็กภาพที่เด็กชายระบายคือบ้านหลังหนึ่งกับต้นไม้สูงและมีคนสามคนยืนอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ชลธิชายืนอยู่หลังลูกเงียบ ฮ่าฮ่า วันนี้เก่งมากเธอพูดขึ้นเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้พี่เอโทรมาบอกว่าเธอพูดจาดีขอบคุณและไม่ถือตัวเลย ก็แค่ทำในสิ่งที่ควรทำคิรินตอบ ชลธิชาหยิบผ้าเย็นส่งให้เขาทำได้ดีแต่ยังต้องพิสูจน์อีกเยอะโดยเฉพาะกับไทม์ เขารับผ้ามาเช็ดหน้าแล้วนั่งลงข้างลูกชายที่ยังคงระบายสีต่ออย่างตั้งใจ ไทม์ครับวันนี้พ่อเอิดลุงคิรินขนของไปส่งร้านปลายสะพานมาเหนื่อยมากเลยแต่พอเห็นรูปที่ไทม์วาดก็หายเหนื่อยเลย เด็กชายเงยหน้ามามองก่อนจะยิ้มให้จริงเหรอครับ จริงที่สุดเลยครับ ชลธิชาหันหน้าไปทางอื่นเพื่อปิดบังแววตาอ่อนไหวความอ่อนโยนของคิรินกับลูกชายทำให้บางอย่างในใจเธอสั่นไหวแม้จะพยายามปิดกั้นแต่ก็ไม่อาจโกหกตัวเองได้ หลังจากนั้นทั้งสามคนช่วยกันเก็บของภายในร้านเตรียมปิดร้านในช่วงเย็นคิรินล้างแก้วเก็บจานโดยไม่มีท่าทีเหนื่อยหน่ายทำวิ่งไปหยิบผ้าถูพื้นมาให้แม่ขณะที่ชลธิชากวาดพื้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยชลธิชานั่งลงบนเก้าอี้ไม้หน้าร้านมือข้างหนึ่งยกแก้วน้ำขึ้นจิบเบาๆแสงเย็นทอดผ่านแนวเสาไม้กลิ่นเค็มของทะเลเริ่มอบอวลในอากาศอีกครั้ง พรุ่งนี้เธอมาทำงานอีกไหม คิรินหันมามองเธอตอบทันทีโดยไม่ลังเลแน่นอน เธอพยักหน้าเบาๆดวงตาสบกับเขาเพียงชั่วขณะ ฉันไม่ได้ต้องการคนมาช่วยแค่ในร้านเธอพูดเสียงเบาแต่ชัดฉันต้องการคนที่พร้อมจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แค่ชั่วคราวไม่ใช่เพราะรู้สึกผิด แต่เพราะเขาเลือกแล้วว่าจะเป็นคนที่ทำเชื่อใจได้ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงหนักแน่นผมเลือกแล้ว สายลมเย็นพัดผ่านราวกับจะยืนยันคำพูดของเขาทั้งคู่ยังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่ในค่ำคืนนั้นขณะที่เสียงหัวเราะของไทม์ก้องกังวานไปทั่วอากาศความหวังบางอย่างก็เริ่มเติบโตในเงาเงียบของอดีตที่เจ็บปวด หลายเดือนผ่านไปที่คิรินกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ในเมืองเล็กริมทะเลแทนที่จะกลับไปนั่งในห้องประชุมหรูหรือขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวอย่างในอดีตเขากลับเลือกตื่นเช้ามืดทุกวันช่วยชลธิชาชงกาแฟหั่นขนมปังทำความสะอาดร้านและเดินจับมือลูกชายส่งไปโรงเรียน เขากลายเป็นผู้ชายที่ไม่มีใครจำได้ว่าเคยมีชื่ออยู่บนปกนิตยสารธุรกิจระดับโลกเขาไม่เคยพูดถึงอดีตอีกเลยไม่เคยอวดไม่เคยเอาเงินซื้อใจใครทุกสิ่งที่เขาทำคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักไม่ใช่คำพูดหรือของขวัญแพงๆแต่มันคือการอยู่ตรงนั้นในวันที่อีกคนล้มลงและในวันที่อีกคนไม่มีแรงจะลุก ไทม์เริ่มเรียกเขาว่าพ่อโดยไม่มีใครบอกเด็กชายพูดคำนั้นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งขณะที่คิรินผูกเชือกรองเท้าให้และนั่นทำให้เขาน้ำตาไหลโดยไม่ทันรู้ตัว ชลธิชาเห็นทุกอย่างเธอเฝ้ามองเขาเปลี่ยนแปลงจากชายผู้เย่อหยิ่งเป็นคนที่อ่อนโยนอดทนและเต็มไปด้วยความรับผิดชอบเขาไม่เคยขอให้เธอยกโทษเขาแค่ทำซ้ำๆอย่างเงียบๆจนหัวใจที่เคยเย็นชาของเธอค่อยๆละลายลง เย็นวันหนึ่งขณะที่ท้องฟ้าย้อมด้วยสีส้มของดวงอาทิตย์ตกชลธิชานั่งอยู่บนระเบียงหลังร้านคิรินเดินขึ้นมาช้าๆพร้อมถ้วยชาและขนมปังปิ้งที่เธอชอบ เธอมองเขานิ่งๆรับถ้วยชามาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า นายเปลี่ยนไปมากเธอเอ่ยเบา ฮ่าฮ่า เพราะผมได้รู้ว่าไม่มีทรัพย์สมบัติใดในโลกมีค่ามากกว่ารอยยิ้มของลูกและสายตาที่คุณมองผมด้วยความเชื่อใจอีกครั้ง ถ้าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เธอเอ่ยขึ้นก่อนจะหยุด เขายิ้มเจือจางผมจะเลือกคุณอีกครั้งและครั้งนี้ผมจะไม่มีวันพลาด เธอหันหน้าหนีแต่ไม่อาจซ่อนน้ำตาที่คลอเบ้า คุณรู้ไหมวันที่ฉันเดินออกจากคืนนั้นฉันไม่ได้เสียใจที่ทิ้งคุณไว้เบื้องหลังฉันเสียใจแค่สิ่งเดียวว่าลูกจะไม่มีพ่อ แต่วันนี้เขามีพ่อแล้วครับคิรินเอื้อมมือแตะเบาๆที่หลังมือเธอและถ้าคุณยอมให้ผมเป็นสามีของคุณอีกครั้งผมสัญญาว่าจะใช้ทั้งชีวิตนี้เพื่อดูแลคุณให้สมกับที่คุณเคยให้อภัยคนที่ไม่ควรได้มัน ชลธิชาหัวเราะทั้งน้ำตาฉันไม่ได้ให้อภัยเพราะคุณสมควรได้รับมันฉันให้อภัยเพราะลูกของเราสมควรจะเติบโตในบ้านที่มีความรักไม่ใช่ความแค้น วันต่อมาในขณะที่ผู้คนในเมืองเล็กๆยังคงใช้ชีวิตตามปกติร้านกาแฟริมทะเลก็กลับมาครึกครื้นกว่าทุกวันทำวิ่งถือกาดใบเล็กไปแจกทุกโต๊ะ กาดใบเล็กๆนั้นเขียนด้วยลายมือเด็กอย่างบรรจง ขอบคุณที่เป็นครอบครัวของเราวันนี้แม่จะแต่งงานกับพ่ออีกครั้งแล้วเราจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขตลอดไปครับ ไทม์ ผู้คนทั้งร้านโห่ร้องยินดีบางคนถึงกับน้ำตาคลอเมื่อเห็นว่าความรักที่แตกสลายวันนั้นถูกเย็บขึ้นใหม่อย่างงดงาม พิธีเล็กๆจัดขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่ชายหาดไม่มีความหรูหราไม่มีแสงไฟไม่มีนักข่าวไม่มีแหวนเพชร มีเพียงสายลมเกลือเค็มเสียงคลื่นซัดฝั่งแสงแดดอ่อนและคำสาบานที่เรียบง่ายแต่งดงาม ผมไม่ขอสัญญาว่าจะไม่มีวันพลาดอีกคิรินเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นแต่ผมขอสัญญาว่าทุกครั้งที่ล้มลงผมจะลุกขึ้นมาเพื่อคุณและไทม์ผมจะไม่ปล่อยมืออีกไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร ชลธิชายิ้มทั้งน้ำตาเธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ฉันไม่ต้องการเจ้าชายไม่ต้องการวังไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และเลือกฉันทุกวันเท่านั้นก็พอ เสียงปรบมือดังขึ้นเมื่อทั้งสองโอบกอดกันท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับฟ้าไทม์วิ่งเข้ามาสวมกอดพ่อแม่เสียงหัวเราะของเขาดังกลบเสียงคลื่น และที่ริมทะเลอันเงียบสงบนั้นความรักที่เคยแตกร้าวก็กลับมาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะบางครั้งเราต้องแตกสลายเพื่อเรียนรู้วิธีประกอบหัวใจขึ้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการให้อภัยแต่มันคือเรื่องราวของการเติบโตเรียนรู้และกล้ารักอีกครั้งอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรี ท้ายที่สุดแล้วชีวิตไม่ได้วัดจากวันที่เราล้มแต่วัดจากวันที่เราลุกขึ้นมาและเลือกจะรักแม้เคยถูกทำลายมาก่อน และสำหรับเขาสำหรับเธอและสำหรับไทม์นี่คือจุดเริ่มต้นของตลอดไปที่แท้จริง